สวัสดีครับพบกับ Lunaecho นะครับ ช่องดูกราฟนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับราคาบิตคอยน์นะครับร่วงครับ ก็ดูจากกราฟเลยตอนนี้นะครับตอนนี้กราฟก็ ดูที่1ชั่วโมงก่อน1ชั่วโมง 1H 1H นี่ 1H นี่ เดี๋ยวนะครับ จากนี้เราดีดตัวได้ถ้าจะขึ้นนะครับดีดตัวได้ไม่เยอะครับก็ติดแนวต้านอยู่นะครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ ราคานี้ครับ 19,000 19,600นะครับ 19,600ถ้าดู time frame ของ4ชั่วโมง อันนี้ก็ time frame 4ชั่วโมง อันนี้อาจ จะมี ของ4ชั่วโมงนะครับอาจจะมี ลากขึ้นนะครับลากขึ้นแล้วค่อยตกลงมานะครับ4ชั่วโมง แล้วดู8ชั่วโมงต่อ8ชั่วโมง8ชั่วโมงนี่เดี๋ยว ดูจากเส้น นี้นะครับ8ชั่วโมง8ชั่วโมงนี้เดี๋ยวลงต่อนะครับสำหรับ8ชั่วโมงนะครับ มันจะขึ้นใน time frame เล็กๆนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยครับ แต่โดยรวมแล้วคือจะลงต่อเนี่ยครับ วันนี้มันต่ำมากเลยไม่มีแท่งเขียวเลยแดงแดงแดงตลอดถูกกดลงมานะครับ น่าจะอยู่แถว 18,600เนี่ยครับ ถูกกดลงมาครับ ซึ่งหลังจากนั้นแล้ว ดู12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมง ลักษณะนี้ก็คือ12ชั่วโมงเดี๋ยว12ชั่วโมงนี่ อย่าให้มันกระดกนะครับถ้าเส้นนี้มัน ถ้าเส้นเนี้ยลงมาแล้วก็มาหักลงอย่างเงี้ยลงอีกครับ ลงอีกครับ นอกจากว่ามีปาฏิหาริย์ไอ้เส้นนี้ไปขึ้นดี ขึ้นมา ตั้งใหม่ตั้งลำใหม่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปประมาณ2เดือนนะครับบิตคอยน์นะครับดูจาก time frame ดู3วันก็ได้3วัน ดู3วันนี่เห็นจะชัดเลยครับ ลงต่อนะครับ ลงต่อแน่นอน ก็ไม่มีอะไรมากครับบิตคอยตอนนี้เจ้าก็ลากขึ้นลากลงอยู่เล่นอยู่แถวแถวนี่แหละครับ 20,000 19,000 17,000 17,000 ถึง 20,000 ประมาณนี้นะครับเล่นอยู่แถวแถวนี้ ไม่ขึ้นสักที ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากครับถ้า ก็ดูไปครับ ถือว่า อย่าเพิ่งเข้าซื้อตอนนี้นะครับบิตคอยถ้าใครจะซื้อ รอราคาลงกว่านี้มันต้องลงกว่านี้ครับเชื่อผม เอาไปดูพระเอกของเรา Luna Classic นะครับ Luna Classic อัปเดตกันนะครับนี้ 9 โมงเช้าแล้วนะครับ Luna Classic นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ นี่ time frame 1 ชั่วโมงครับที่ผมได้คาดเดาคาดการณ์กราฟเอาไว้ มันอยู่แนวเนี้ยเดี๋ยวก็ขึ้นเมื่อคลิปที่แล้วมาจะอยู่ประมาณเนี้ยครับ แล้วมันก็ขึ้นไปครับเนี่ย ช่วงกลางคืนมันก็ขึ้นไปนะครับ มันอยู่เส้นแนวนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ จากการคาดเดานะครับตอนนี้ก็ เจอครับเจอแนวต้านครับ14นะครับ 14,000 ครับ ช่วงนี้นะเป็น sideway ครับ มัน ความคิดผมนะครับมัน สร้าง sideway นานๆอย่างนี้ก็มีโอกาสขึ้นนะครับจะดู4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงยังขึ้นนะครับ แต่มันต้องค่อยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากดู1 ชั่วโมงก็รู้ เพราะมันช่วงที่มันจะไต่นี่มันแคบมากมันต้องลงมาตั้งหลักใหม่ ลงมาเก็บแรงใหม่สะสมใหม่4 ชั่วโมง ถึงจะมีแท่งแดงนี่ไงแท่งแดงที่น่าจะขึ้นนะครับตามความคิดเห็นผมนะครับท่านไม่ต้องเชื่อนะครับมาดู นี่ครับเห็นอย่างนี้แล้วยังสวยงามนะครับ ของ Luna Classic นะครับ จะไปอย่างนี้ครับ ไปเสร็จแล้วมันก็เมื่อเจอแนวต้านมันก็ลงมา มันจะขึ้นต่อหรือไม่ต่ออย่างนี้ก็ต้องคอยดูอีกทีนะครับ จะต่อหรือไม่ต่อต้องคอยดูครับ มันเจอแนวต้านมันก็ลงมาตั้งหลักใหม่ แนวต้านใหม่ก็อยู่ประมาณนี้ถ้ามันเจอนี้นะครับแนวต้านของเรา แล้วก็ <coughs> ว่าใครจะเข้านะครับผมว่าถ้าใครจะช้อนนะครับ แต่ต้องถือยาวนะครับเล่นสั้นก็เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เข้าแล้วครับ อยากจะเข้าแต่ว่าเงิน มันไม่มี มันน้อยก็เลยเราก็เข้ามาตั้งแต่ช่วงท้ายๆตั้งแต่ 6,000 7,000 นะครับตรงนี้มาหมื่นกว่าประมาณ 100% แล้วนะครับ เกือบ 100% แล้วครับ ก็รอที่1 บาทครับ1 บาทนี่ก็ คือพูดถึงการรอนะครับรอ เรา รอยังไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับถ้าหวังยิ่งรอยิ่งหวังถ้าหวังมากนี่มันทำให้เรา ไม่เป็นอันกินอันนอนหวังมาก ความผิดหวังนะครับ ซึ่ง ขอให้ทุกคนรออย่างก็คือรออย่างใจเย็นนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆเหมือน ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ แต่ถูกอันนี้คือ อันนี้มันมีเงินทุนของเราอยู่นะครับถ้าเราไม่ขายไม่รีบขายนะครับ ก็1 บาทจะตอนไหนก็ได้ปีหรือ2 ปีประมาณผมว่าไม่เกิน2 ปีนะถ้าไม่เกิน2 ปีผมว่าทุกคนน่าจะรอได้นะครับ น่าจะทับมือรอครับ ชิวๆครับถ้าใครซื้อที่ต่ำนะ ถึงจะลงไปที่ราคาที่เราซื้อก็ช้อนนะครับไม่มีอะไรมาก สำหรับ การรอนะครับ ก็หาอะไรทำก่อนนะครับ ก็ดูกราฟแล้วก็หาอย่างอื่นอย่างโน้นอย่างนี้ทำใคร ทำงานอะไร ก็ทำไปก่อนนะวันนี้ก็รอ มัน การรอแบบนี้เป็นรอ แบบที่ว่า ไม่เสียนะครับผมว่าถ้าเรารอได้ สำหรับผมก็รอครับรอที่1 บาท 1 บาท 1 บาทเป้าแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ เลย10 20 บาทเลยก็ว่าไปจนถึง1 เหรียญนะครับ เพราะนั้นถ้าจนถึง 4-5 บาทอะไรผมก็ค่อยทยอยเอาออกมา เอา ขายไปนะขายตัดไปขายเพื่อที่จะไปซื้อเหรียญอื่นนะครับ เอามากินมาใช้นะครับไป staking ก็ได้ฝากกินดอกนะครับ ผมว่านะครับความคิดนะครับ ซึ่ง จากเหรียญที่ได้จากการ ซื้อขายเนี่ย ไปถึง1 บาทจริงๆอ่ะ1 บาทแล้วเนี่ย นั่นเลยครับ ก็คือเป้าหมายแรกคือออกมาแล้วก็มา staking แล้วเก็บกินดอกไปเรื่อยๆแต่ละเดือนแต่ละเดือนใช้ แล้วก็ค่อยเบิกออกมานะครับประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ใช้จ่ายซื้อรุ่ยซื้อร่ายนะครับซื้อของหนักๆของแพงคงจะไม่นะครับ ของหนักๆแพงๆคงจะไม่ละผมว่าเก็บเงินไว้กินดอกไว้ใช้จ่าย ประจำเดือนประจำวันแบบสบายๆไม่ฟุ้งเฟ้ออะไรมากครับแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ ก็ จะมาอัปเดตประมาณนี้ครับ ก็สรุปคือ ลูน่าคลาสสิกเนี่ยก็ยังจะขึ้นต่อเนี่ยค่อยๆค่อยๆสะสมมันไปเรื่อยๆนะครับคือเหรียญมันสะสมพลังมันเองครับ ก็คือเจ้านั่นแหละครับตอนนี้ดูแล้วทรงมันจะคล้ายบิตคอยน์เหมือนเจ้าเข้า มาเกือบจะเต็มที่แล้วนะครับอันนั้นก็ ถ้าบิตคอยน์ขึ้นเนี่ยลูน่าคลาสสิกก็ขึ้นตอนนี้บิตคอยน์ก็ ยังขาลงอยู่นะครับขาลงแต่ว่าขาลงของพวกเจ้ามันสะสมนะครับเก็บบิตคอยน์นะครับ ซึ่งในช่วงนี้พวกมันสะสมบิตคอยน์ถึงมันจะลงไปอีกมันก็สะสมไปอีกแต่ก็ลงได้ไม่เยอะครับ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นนะครับ ในสิ้นปีนี้มันต้องขึ้นนะ ความคิดผมนะ ก็จะมีอัปเดตประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปถัดไปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ